สวัสดีค่ะ ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องภาษีกันนะคะ เพื่อให้เข้าใจภาษีได้ดี มีหลายวิธีที่ควรปฏิบัติ หนึ่ง เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของภาษีต่างๆ เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคล สอง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการคำนวณภาษี สาม ศึกษาเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษี ตรวจสอบสิทธิประโยชน์และการหักลดที่ตนเองมีสิทธิ์ได้รับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของภาษีที่สำคัญ ได้แก่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคล หนึ่ง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีนี้เรียกเก็บจากรายได้หรือเงินได้ของบุคคลธรรมดา ซึ่งอาจได้จากการทำงานประจำ การทำธุรกิจ การให้เช่า หรือการลงทุน การคำนวณภาษีจะพิจารณาจากฐานเงินได้สุทธิ โดยใช้ระบบอัตราภาษีขั้นบันได ซึ่งมีการลดหย่อนภาษีและการยกเว้นภาษีบางประการ ภาษีนี้เป็นหน้าที่ที่บุคคลธรรมดาทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายและรายงานต่อหน่วยงานรัฐ สอง ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีนี้เรียกเก็บจากกำไรสุทธิของนิติบุคคลหรือบริษัท บริษัทหรือองค์กรธุรกิจต้องคำนวณภาษีจากกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจการ อัตราภาษีสำหรับนิติบุคคลมักจะถูกกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ ซึ่งอาจมีการปรับเปลี่ยนตามนโยบายของรัฐ การทำความเข้าใจประเภทของภาษีเหล่านี้มีความสำคัญเพื่อให้สามารถปฏิบัติตามกฎหมายและทำการวางแผนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เริ่มต้นด้วยการรวมรายได้ทั้งหมดที่ได้รับในปีนั้น เช่นเงินเดือน โบนัส รายได้จากการลงทุน หรือรายได้จากการให้เช่า หักค่าใช้จ่ายที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย เช่นค่าใช้จ่ายในการทำงาน ค่าประกันชีวิต หรือค่าลดหย่อนบุตร นำผลลัพธ์ที่ได้มาคำนวณด้วยอัตราภาษีขั้นบันได ซึ่งจะมีหลายขั้น อัตราภาษีจะเพิ่มขึ้นตามระดับรายได้ที่สูงขึ้น สุดท้าย หักลบภาษีที่ได้ชำระไปแล้วระหว่างปีเช่น ภาษีหักณที่จ่ายหรือเงินบริจาคที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ การคำนวณภาษีที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณสามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องและประหยัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้อีกด้วย เราจะพูดถึงการลดหย่อนภาษีและวิธีการตรวจสอบสิทธิประโยชน์และการหักลดหย่อนที่คุณมีสิทธิ์ได้รับ เพื่อให้สามารถประหยัดภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง การลดหย่อนภาษี การลดหย่อนภาษีหมายถึงการหักลดจากฐานเงินได้ก่อนการคำนวณภาษี ช่วยลดจำนวนภาษีที่ต้องชำระ รายการลดหย่อนภาษีมีหลายประเภท เช่น ค่าลดหย่อนส่วนบุคคล ค่าลดหย่อนคู่สมรส ค่าลดหย่อนบุตร ค่าลดหย่อนประกันชีวิต และค่าลดหย่อนเพื่อการลงทุนในกองทุนรวม สอง สิทธิประโยชน์จากการลดหย่อนภาษี การลงทุนในกบข กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสามารถลดหย่อนภาษีได้ การบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลหรือสถานศึกษาสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เช่นกัน การซื้อประกันสุขภาพ ประกันชีวิต หรือประกันอุบัติเหตุสามารถนำค่าเบี้ยประกันมาลดหย่อนได้ สาม การตรวจสอบสิทธิ์ในการหักลดหย่อน ตรวจสอบว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับค่าลดหย่อนใดบ้าง โดยศึกษารายละเอียดจากกรมสรรพากรหรือเว็บไซต์ทางการของรัฐ ตรวจสอบเงื่อนไขและข้อตกลงของแต่ละประเภทของค่าลดหย่อน เช่นจำนวนเงินสูงสุดที่สามารถลดหย่อนได้ หรือระยะเวลาการลงทุนที่กำหนด เก็บหลักฐานและเอกสารที่จำเป็น เช่น ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี หรือหนังสือรับรองการบริจาค เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการยื่นขอลดหย่อนภาษี แอปพลิเคชันนี้ดีคะ พี่แนะนำให้น้องๆลองไปศึกษาเพิ่มเติม แอปพลิเคชันนี้อำนวยความสะดวกในการวางแผนภาษีได้ดี และข้อมูลอัปเดตดีมากๆค่ะ สำหรับเรื่องภาษีเบื้องต้นก็มีเท่านี้ค่ะ ยังมีความรู้ด้านการเงินอีกมากมายที่น้องๆสามารถไปศึกษาได้ด้วยตนเอง นี่คือตัวอย่างของแหล่งความรู้เพิ่มเติมนะคะ